สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องแมกนัมนะครับ155พัดนะครับจากบ้านดอนแฝกนะครับอำเภอดอนแฝกนะครับ บ้านดอนแฝกตำบลดอนแฝกนะครับ แล้วก็อำเภอนครชัยศรีครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ครับ โทรมาสั่งซื้อเมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็เตรียม ลองเครื่องนะครับ แล้วก็ จัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่ครับ แกะกล่องใหม่มือหนึ่งนะครับแมกนัมรับประกันคุณภาพ1 ปีเต็มนะครับผม มีมอก.รับรองนะครับสินค้านะครับ ในตัวเครื่องนี้ก็จะแถมมูเล่นะครับมูเล่หน้าสีมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับข้างในครับ เดี๋ยวรอดูเครื่องข้างในกันครับ ครับผมมาดูกันต่อนะครับ นี่ครับ ช่างเรากำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ3 ลิตรครับผม นี่ครับ ดูหน้าตานะครับแมกนัม155พัดนะครับ ก็เป็นระบบ Direct อยู่นะครับเนี่ย Direct Injection นะครับ นี่ครับตาไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับเหลืองๆนะครับไฟหรี่ ออกมาพร้อมกันเลยนะครับกับไฟหน้าครับ แล้วก็จะแถมมูเล่หน้าสีให้ด้วยนะครับ ดูรอบๆนะครับ น้ำมันเครื่องทางร้านจะไม่ได้เติมใส่ตรงกรองอากาศด้านหลังให้นะครับ ลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านนะครับผม เดี๋ยวทางร้านจะเหลือ นะครับน้ำมันไว้ ให้นะครับแล้วก็จะเอาใส่ไว้ในลังให้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเติม ผงกันสนิมนะครับทีนี้แล้วก็ เติมน้ำครับน้ำมันทีนี้ ขายดีมากนะครับแมกนัมครับผม ส่งทุกวันนะครับ ทางร้านจัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับผมถ้าอยู่ ใกล้ใกล้ร้านเรานะครับ เราก็จัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ช่างเรา ผงกันสนิมอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเติมน้ำต่อนะครับ เดี๋ยวไปเหียใส่กล่องบัตร เอากล่องเปียกอีก เติมน้ำนะครับ รีวิวทุกขั้นตอนนะครับ ของการ ลองเครื่องครับผม เติมน้ำมันต่อครับทีนี้ มันเป็นน้ำมันดีเซล B7 นะครับ ผู้ขายของแล้วนึงไง ครับหลังข้างในเลยครับ นี่ครับน้ำมันนะครับ
เครื่องนึงก็พอบ่
เครื่องนึงเหลือไปเครื่องน้ำ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเรามาลองเครื่องกันครับผมฟังเสียงกันครับ ครับผมมาฟังเสียงกันนะครับแมกนัม155พัด นะครับ เบาๆก่อนเนาะ นี่ครับตาไฟนะครับโอ้โหอย่างสวยครับ ดูด้านข้างครับ เล็กยังไงบัส เล็กนึง พอแล้วเราเดินเบาไปเนี่ย พอเบาก็ยังสีดับนะ อีกดับอีกเอาอีกเอาอีก พอ อีกเอาเกือบดับนะเกือบสีดับนะ พอละ อย่าไป ในสุดหรอวะนี่ครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ เสียงนิ่มมากครับผม เอาละดับรถไปเลย ครับผมลองเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นิ่มมากครับผมแมกนัม155พัดนะครับ เตรียมจัดส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับจังหวัดนครปฐมครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับก็สามารถโทรสอบถามหรือสั่งจองได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 094-4699224 ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ